ท่านผู้ชมครับท่านกำลังอยู่กับเราครับรายการคนไทยหัวใจอาสาเป็นเรื่องราวของคนไทยที่มีจิตอาสาในการทำงานเพื่อสังคมครับหากท่านรู้ว่ามีคนดีๆเหล่านี้อยู่ในสังคมและช่วยเหลือสังคม เรายินดีจะไปนำเรื่องราวของบุคคลเหล่านั้นมานำเสนออย่างในเช่นเดียวกับในวันนี้ครับอาสาของมูลที่ป่อเต็กตึงที่ standby หรือวสามสิบห้าในที่ตั้งหากมีการเรียกร้องขอวเจ็ดสมุนที่ใดบุคคลเหล่านั้นก็จะไปที่เกิดเหตุทันทีอย่างเมื่อสักครู่เรานำเสนอไปเรากำลังอยู่กับอาสาสมัครทั้งสี่คนครับประกอบด้วยคุณปัดฉิมคุณธนพัฒน์คุณสุรศักดิ์และคุณสุรทั้งสี่ท่านอยู่ครับผมถามคุณปัดฉิมนิดนึงหลังจากที่ช่วยเหลือสักพักหนึ่งแล้วเราประเมินสถานการณ์ต่อเนื่องยังไงครับ
ในที่เกิดเหตุเราเบื้องต้นนี้ก็คือว่า
ครับครับ
ถ้าเราต้องพยายามที่จะหาทางเอาเอาเขาขึ้นมาก่อนให้ได้
ทรายมันดูดจริงๆเลยฮะ
ทรายมันดูดเนื่องจากเราดึงเขาขึ้นมาได้แล้วประมาณสักคืบหนึ่งนะฮะจาก
อ่าอ่า
พอมันมีน้ำไหลลงมาเพิ่มตรงตรงที่เขา
ก็ดนเข้าไปอีก
ทรายก็ดูดเขาจมลงไปอีกตอนนั้นพอดูดลงไปแป๊บเดียวแค่นั้นแหละไอ
เข้าไปอีก อืมครับ ครับ
คนงานที่เคราะห์ร้ายนี้รู้สึกว่าเขาจะร้องแล้วแบบเหมือนคนประสาทหลอนนะฮะ
ครับและ
ลักษณะที่กลัวตาย
คุณธนพัฒน์ลงไปตรงที่ปากบ่อแล้วคุณธนพัฒน์ประเมินยังไงเห็นบอกว่าใช้ใช้ คือจะต้องหาวิธียังไงประเมินยังไงครับคิดยังไงว่าจะช่วยให้ได้
คือตอนตอนแรกที่ผมประเมินประเมินในในในตรงนั้นแล้ว
ครับ
ผมคิดว่าตอนแรกมันจะง่าย
อ่า
แต่มันไม่ง่ายสำหรับที่ลงไปแล้วมันมันมันดูแล้วมันยาก
ครับ ครับครับ
แล้วผมก็ลอง ลองลองให้ลองคุยกับเขาดูว่า
อ่า
พี่ขยับตัวได้ไหม
ครับ
ในตรงนั้น
อ่า
เขาบอกว่าเขาขยับไม่ได้เขาจะ
อืม
มันดูดอย่างเดียว
เนี่ยเนี่ยในภาพท่านผู้ชมครับขณะนี้กำลังเร่งฟีเอ่อแล้วเนี่ยเสื้อน้ำเงินของคุณธนพัฒน์ใช่ไหมฮะ
มันเจ็บปวด ใช่ครับ
แล้วสองคนนั้นเป็นเพื่อนเขา
ใช่ครับ
แทนที่จะให้เจ้าที่ลงไปช่วยแต่สองคนนี้ไม่ยอมหนีเลย
ไม่ยอมหนีครับเพราะว่าเขาบอกว่ากลัวเพื่อนเขาตายครับ
เหรอฮะ
ครับผม
อืมแล้วจะอะไรขั้นตอนทำไงต่อไปทั้งทั้งที่มีสลิงในการเขาเรียกอะไรลอกตัวนี้เป็นลอกของ
ก็ เป็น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 เคนครับแล้ว
เคน ทำไมไม่ดึงพรวดเขาขึ้นมาเลย
ดึงไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นอ่ะทรายมันแน่นมากมันดูดดูดใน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 ตัวเขาเพราะว่าน้ำมันซึมอยู่
ไม่ได้ อืม
ที่ที่ทรายอยู่
สุดท้ายทำยังไงเนี่ยคุณธนพัฒน์ภาพนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ
สุดท้ายเอ่อผมฟังจากหัวหน้าของ
ครับ
ของของผมนะครับ
อ่า
เอ่อก็คือเป็นเจ้าหน้าที่กู้ชีพ
ครับ
เป็นหัวหน้ากู้ชีพ ครับ ก็บอกว่าให้เอาสายเบลต์รัดตัวเขาก่อน
อ่า
แล้วก็ก่อนที่จะ เอาเครื่องบตขเอาเอาแรงดันน้ำอัดลงไปที่ตัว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 ครับ
โอ้ คุณธนพัฒน์ในขณะนั้นตรงนั้นมันมีบลขอยู่ด้วย
ใช่ครับเอ่อก็คือว่าเครื่องบตขเนี่ยก็คือเป็นอาสาของปอเต็กตึงเนี่ยครับคือว่าเขามา
ประจำจุดอยู่อยู่ที่ไหนถึงได้มาตรงนั้นนะครับ
คือเขาอยู่ตรง อ่าของเขตเตาปูนครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
คือเขาจอดอยู่ตรงแยกประชาชื่น
ครับ
ครับผมเขาก็ได้ลุก
เขามาร่วมสังเกตการณ์ด้วย
ใช่ครับ
ล่ะ
แล้วก็
แล้วตอนนี้น้ำน้ำมันท่วมบ่อนี่ให้เขาดูดไหม
ให้เขาดูดครับเอาเครื่องเครื่องเครื่องดูดน้ำออกครับ
ครับ ดูดน้ำออก แต่ก็ไม่เป็นผล
ไม่เป็นผลครับก็
สุดสุดท้ายทำไง
ผมก็พยายามให้ ให้เพื่อนเขาเนี่ยช่วยขุด
อ่า
ขุดเพื่อเอาทรายออกเนี่ย
เออ
ออกให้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 
ให้เร็วที่สุดเพื่อจะดึงตัวเขาออกมาให้ได้
ให้อ่า ใช่ครับให้คนเจ็บเนี่ยหายใจได้โล่งแล้วก็ไม่ไม่ไม่ติดขัดให้เหนื่อยง่ายครับ
อ่าอ่าอ่า ครับครับครับ
ครับแล้วก็พอ เอาเครื่องบดขอต่อสายลงมาได้
ครับ
ปุ๊บก็ ทำการ อัดน้ำลงไปในทราย
อ่าตอนนี้เปลี่ยนวิธีนะแทนที่จะดูดน้ำใช้น้ำแรงดันของน้ำอัดเข้าไปในทราย
ใช่ครับ
เพื่อให้ตัวช่องว่างนั้นมีมากขึ้นเพื่อให้ตัวเขาลอยขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วได้ผลไหมครับ
ได้ผลครับ
ครับท่านผู้ชมขณะนี้ท่านกำลังชมภาพนาทีเป็นนาทีตายของอาสาสมัครมูลที่ปอยตึงที่ไปช่วยเหลือชาวพม่าที่เป็นคนงานก่อสร้างรถไฟฟ้านะครับลอยฟ้านะครับจากพื้นที่บริเวณหน้าวัดสร้อยทองในเขตนนทบุรีนะครับใกล้ๆบริเวณพื้นที่เตาปูนไหมตรงนี้ครับ
เอ
ของเป็นเขตขอ่ง
อเป็นเขตรอยต่อของประชาชื่น
อืมอืมครับครับ
แล้วก็เตาปูนครับ
เป็นรุ่งสางของวันเสาร์นะครับวันศุกร์ต่อเนื่องวันเสาร์นะครับประมาณสักตีหนึ่งด้วยกันนะครับอาสาสมัครปอที่ปอที่ตึงหลายคนที่ไปช่วยกัน ภาพนี้มีทั้งคุณสุรสิทธิ์และคุณสุรศักดิ์และทุกคนร่วมกันถ่าย
ครับผม
ภาพนี้จะเป็นกล้องที่ใกล้สุดวันนั้นมีสี่ห้ากล้องด้วยกันที่ถ่ายไป
ครับผม อันนี้เอาเอาเอาสาย
ครับ
น้ำลงมาแล้วครับ
อาอาสายดังดึงสายดับเพลิงลงมาแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับเพื่อ
อืม
ต่อจากเครื่องบดขอมาแล้วครับ
เพื่อเพื่อจะอัดหัวจุด
ครับ
เพื่อจะอัดน้ำลงไปครับอาจารย์เห็นเห็นเห็นข้างๆไหมครับเอ่อทรายทรายมันจะเริ่มถล่มลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม
อาทรายถล่มถล่ม อ่าครับ ครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวเหล่านี้บางครั้งต้องใช้การตัดสินใจที่รวดเร็วแล้วต้องมีประสบการณ์ในการช่วยเหลือด้วย
ครับผม
ผมว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ชมครับเราอาสาสมัครเหล่านี้ก็จริงๆแล้วก็ไม่ใช่เป็นนักกู้ภัยโดยตรงนะครับแต่ด้วยประสบการณ์การเป็นอาสาที่มีใจเต็มร้อยในการทำตรงนี้บางครั้งการตัดสินใจต้องมีวิธีการของของการทำงานด้วยจากจุดประสบการณ์เล็กๆก็คือใช้น้ำแรงดันของน้ำอัดฉีดรถดับเพลิงอัดลงไปที่ลำตัวทั้งสองข้างที่อยู่ด้านข้างถูกตัวก็ไม่ได้เพราะน้ำฉีดแรงมากใช่ไหมครับ
ครับผม
ทำให้เกิดช่องว่างขึ้นในช่องทรายน้ำก็จะพุ่งกระจายให้ทรายถึงจะดึงตัวเขาออกมาได้
ครับผม
เราจงต้องติดตามต่อไปภาพนี้มีใช่ไหมครับ แล้วท่านผู้ชมครับผมยังไม่มีโอกาสได้เห็นภาพและเป็นภาพสดๆที่น้องนำมาที่ห้องส่งของเราครับ เป็นรายการคนไทยหัวใจอาสาจริงๆครับที่นำภาพในเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อสองวันที่ผ่านมาแล้วยังไม่มีโอกาสแพร่ภาพทางสื่อทีวีช่องไหนทั้งสิ้น เป็นภาพที่เราอยากจะได้จริงๆครับท่านผู้ชมที่เป็นอาสาสมัครหากท่านประสบเหตุเหล่านี้แล้วท่านลงไปช่วยหากท่านมีภาพเหล่านี้เราครับเราบอกว่าเป็นนี่คือเป็นภาพเด็ดที่เราจะนำเสนอในรายการของคนไทยหัวใจอาสาจริงๆแล้วเรื่องราวเหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นนะครับเราจะต้องนำรถถ่ายทอดสดออกไปถ่ายทอดสดให้ท่านชมด้วยซ้ำไปเพื่อติดตามความระทึกใจเหล่านี้ครับน้องสุรสิทธิ์ในฐานะเป็นช่างภาพที่มองในวันรู้สึกยังไงครับคุณสุรสิทธิ์ครับ
ก็รู้สึกเอาเห็นใจครับคนที่ติดนะครับแล้วก็พยายามจะให้เขาออกมาให้ได้ครับให้เร็วที่สุดอะครับ
ครับ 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 นะในส่วนนี้เราเป็นตากล้องอยู่ด้านบนด้วย
ครับผมก็
นะครับส่วนนั้น
ครับผม
อาสารอบๆข้างที่คุณสังเกตมาสักกี่คนด้วยกันประมาณวันนั้น
น่าจะประมาณสามสิบคนถึงสี่สิบคนครับเพราะมาจากหลายที่ครับมาจากจุดจุดอื่นนะครับ
ฮะ ครับครับ
เขาได้ยินพอเขาได้แจ้งอ่าว่าแปดปุ๊บเขาก็มาดูครับ
ครับแล้วในส่วนของคุณสุรศักดิ์พี่ชายอ่ะวันนั้นทำหน้าที่อะไรในส่วนนั้น
ก็เป็นช่างภาพอีกมุมหนึ่งเหมือนกันครับ
ช่างภาพอีกมุมหนึ่ง
ครับผม
ในส่วนนั้นนะครับเป็นช่างภาพส่วนหนึ่งที่ทำแล้ววันนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่อรู้สึกว่ามีโอกาสที่เขาจะรอดไหมหรือยังไงพอจะเห็นไหม
ครับผม ก็คอยลุ้นตลอดทุกวินาทีเลยครับผม
ขอรู้ตลอด ในส่วนนี้
ว่าเราก็พยายามให้หน่วยงานเราช่วยให้ได้
ครับครับครับไปชมภาพต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับว่าว่าภาพที่วันนั้นไปที่คุณปัจฉิมวันนั้นปัจฉิมอย่างนั้นวันนั้นที่อยู่เป็นไงบ้างครับ
ก็
ตอนนั้นที่ผมดูเราช่วยมาเกือบสามสิบนาทีแล้วแต่ช่วงนั้นยังยังไม่มีผล
ครับ ไม่มีผลเลย
ยังไม่มีผลช่วงสามสิบนาทีแรกนะฮะมาได้ช่วงที่ว่าได้เอ่อเครื่องบนขอนี่อัดขึ้นมา
ใช้แรงอัดฉีดโอ้โหต้องขอบคุณอารมณ์พลังเตาปูนทีเดียวครับนะฮะของพี่ตู่ของผมเนี่ยเออ
ใช้แรงอัดฉีดของน้ำ ครับ
เราใส่เอาน้ำขึ้นมาแล้วดึงน้ำจากส่วนส่วนอื่นเอามาฉีดอัดเข้าไปในขณะนี้จะขึ้นมาหรือไงเนี่ย
ครับ
ขึ้นแล้วครับ
ภาพ
นี่นี่จะขึ้นแล้วครับตอนนี้เริ่มเริ่ม
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้อัดน้ำลงไปแล้ว
เอ่อทรายเริ่มคลายตัวแล้วครับ
ครับ
ทรายเริ่มคลายตัวแล้วส่วนบนเรายังบล็อกเขาไว้ด้วยสายเบลต์กับกับช่วงลำตัวของเขาอยู่ฮะ
ตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับไม่น่าเชื่อนะครับทรายมันสามารถจะดูดคนลงไปในส่วนของใต้ดินได้แล้วเป็นความระทึกใจอย่างหนึ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่บรรดาอาสาสมัครของปอยตึงเนี่ยคงจะจดจำในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอ่อเนี่ยกำลังพยายามจะดึงขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ตอนนี้ขึ้นแล้วครับ
ครับผม
ครับขึ้นแล้วครับ
คุณ คุณธนพัฒน์ใช่ไหมฮะในขณะนี้
ครับผม ตอนนี้ดึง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 ขึ้นแล้วครับ
อ่าเอาครับเอา
พยายาม
สเตอริโอ
พยุงขึ้นครับ
บีโอโอบีครับช่วยช่วยปล่อยเสียงออกมาหน่อยครับ ท่านผู้ชมครับนี่ไปชมบรรยากาศเลยให้ปล่อยเสียงมาดังๆเลยครับลองดูซิบรรยากาศมันเป็นยังไง วินาทีเป็นวินาทีตายของชายคนหนึ่งที่อาสาสมัครที่ปอยตึงนะครับลงไปช่วยเหลือแล้วใช้กระบวนการทุกอย่างในการจะช่วยเขารอดชีวิตให้ได้ กำลังขึ้นมาไหมครับนี่ครับ อ้าวรีกรีกแล้ว กำลังจะฉุดขึ้นมาใช่ไหมคุณธนพัฒน์
ครับแต่แต่แต่ดึงเขาช่วงนั้นทรายยังยังยังอัดเขาแน่นอยู่ครับ
ครับ
เขาบอกว่าดึงขึ้นมาได้ระดับหนึ่งเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเขาบอก
อืมช่วงนี้
ครับ
เราเรา
ช่วย ผมช่วยช่วงแรกๆครับ
เนี่ยเป็นช่วงที่แรกๆที่พยายามใช้รอกในการดึงตัวเขาขึ้นมา ช่วยไอ้รถเครนนะฮะพยายามดึงดึงตัวเขาขึ้นมาช่วงนี้
ครับ
แต่เวลาดึงขึ้นมานิดเดียวเขาบอกผมไม่ไหวแล้วผมไม่เหมือนเหมือนในเสียงเมื่อกี้ครับเขาบอกเขาไม่ไหวแล้ว
ครับ อืมครับ
เราก็เลยต้องปล่อยเขาอีกพยายามเอาเอาทรายออกให้ได้เยอะๆ แต่ว่าช่วงน้ำระ ระหว่างที่เราพยายามเอาออกนี่ทรายก็พยายามดึงตัวเขาลงไปเรื่อยๆ
ครับ ขอดูภาพท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขอดูภาพที่กำลังใกล้ขึ้นมานิดนึงมีภาพที่เราตัดต่อไว้ในส่วนหนึ่งที่ดึงภาพขึ้นมาครับใกล้ๆความจริงนิดนึงนะครับ ครับท่านผู้ชมเป็นภาพอันนึงที่เราอาสาสมัครมูลที่ปอยตึงที่มีจิตอาสาจริงระดมพลไปช่วยชายคนหนึ่งนะครับ จากศูนย์ชาลีช่องสามสิบเก้านะครับก็ให้ไปทำการช่วยเหลือชายที่ถูกทรายดูดนะครับดึงขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับภาพนี้ อ่าแล้วครับคนเสื้อเขียวนะใช่ไหมครับ อ่าครับถูกดึงขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับรอดแล้วครับท่านผู้ชมครับแม่น่าปรบมือจริงๆครับ
ใช่ครับ
โอ้โห เพื่อนๆข้างบนก็ช่วยช้อน
ครับผมเอาบอร์ดมา คอยรองรับอีกทีหนึ่งครับ
เออครับถูกใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีครับคุณธนพัฒน์ตรงนั้น
เอ่อ
ถึงชั่วโมงไหม
ประมาณเกือบชั่วโมงอะครับในตรงนั้นครับ
อืมครับ วินาทีเป็นวิธีตายอ๋อมีหลวงพ่อหลวงพี่มาด้วยหนึ่งองค์ไม่ทราบว่าท่านสมปองมาจากวัดสร้อยทองหรือเปล่า
ครับผม
<laughs> ท่านผู้ชมครับผมว่าเป็นเรื่องราวอันหนึ่งเป็นภาพสดๆท่านผู้ชมครับที่เราให้ท่านได้ชมกันเป็นการช่วยเหลือชายคนหนึ่งนะครับที่ถูกทรายดูดจากบ่อนะครับเป็นบ่อพักน้ำหรือยังไงของรถไฟฟ้า นะครับจากพื้นที่บางซื่อจะมุ่งหน้าไปทางบางบัวทอง ผ่านศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนี่ครับตรงจุดนี้แล้วจุดดังกล่าวคือบริเวณหน้าใกล้ๆวัดสร้อยทองด้วยกัน นะครับผู้คนก็มากมายที่วันนั้นระดมการไปช่วยเหลือประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งก็น่าจะขณะนี้ช่วงเวลาตีหนึ่งด้วยกันใช่ไหมครับคุณธนพัฒน์คุณปัจฉิม
ครับผม
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้นครับ
ครับครับพอได้คนขึ้นมาเป็นไงโล่งอกไหม
โล่งอกครับ
โล่งอกครับ
โอ้นะครับ
ทุกคนดีใจกันหมดแม้แต่เพื่อนเขาสองคนน้ำตาไหลเลยครับช่วงที่เอาขึ้นมา
เพื่อนสองคนร้องไห้เลย
ครับที่เอาออกมาด้วยความดีใจนะฮะ
ครับผม
ครับ
ที่ช่วยเพื่อนเขาออกมาได้
แล้วท่านผู้ชมครับนี่ทุกคนนี่เป็นอาสาสมัครหมดนะครับใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องราวหนึ่งอันที่เราน่ายกย่องอย่างยิ่งท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องของคนไทยที่มีหัวใจอาสาจริงๆเราไปช่วยเรื่องเหล่านี้ทำงานเหล่านี้คือความภูมิใจผมถามคุณปัจฉิมตรงๆช่วยเขาได้รอดขึ้นมาชีวิตมาเนี่ย มีความรู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกว่าหนึ่งครั้งที่ได้ไปช่วยคนแล้วไปที่เกิดเหตุแล้วเขารอดเนี่ย
ชีวิต รอดชีวิตมา
เรารู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจนะที่สามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งที่ออก
อืม ครับครับ
ออกมาจากที่อันตรายได้นะ
ครับไม่มีค่าอื่นใดที่ทำให้เขารอดชีวิตได้นะครับในส่วนของคุณธนพัฒน์อ่ะนี่ช่วยเขาขึ้นมาแล้ว
ก็เหมือนต่อชีวิตของเราไปได้เรื่อยๆครับ เหมือนเราทำบุญให้เขาให้เขาได้ได้ชีวิตคืนกลับมาก็เป็นบุญของเรากลับมาอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับนั่นเป็นผู้ให้ให้เขาได้รอดชีวิตมา
ครับผม
ผมว่าเป็นนาทีระทึกใจอย่างหนึ่งตั้งแต่ทำเป็นอาสามาเคสนี้เป็นเคสที่ตื่นเต้นที่สุดไหม
มีมีหลายเคสอื่นที่หนักกว่านี้ครับ
มีหลายเคสครับที่
มีหนักกว่านี้อีก
ที่เป็นครับผม
ครับที่เก็บที่
มีอะไรบ้างยกตัวอย่างหน่อยฮะ
ยกตัวอย่างเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วที่พนักงานประมาณสามทุ่มขึ้นไปปีนเสาเสาป้ายโฆษณาขนาดใหญ่เพื่อจะซ่อมไฟ
เออ แล้วตกลงมา
แล้วหล่นลงมาค้างอยู่ข้างบน
ค้างด้วยตายไหม
ครับกระดูกไม่ตายครับกระดูกขาแขนหักหมด
ไม่ตายครับ
อืม
เสียอย่างเดียวเหล็กไม่โดนกระดูกคอ ถ้าโดนคอคงจะเสียชีวิตแล้วความสูงของป้ายนั้นสูงมาก
โอ้ เราต้องปีนขึ้นไปช่วย
ปีนขึ้นไปช่วยครับคือ
ใช่ครับ
อืมครับ
เหตุมันเกิดประมาณสักสามสิบนาทีแล้วผมยังไม่ไปพอผมไปถึงที่เกิดเหตุผมมองว่ามันไม่มีใครอยู่ข้างบนผมปีนขึ้นไปข้างบน
ครับ แล้วช่วยเขารอดด้วย
ช่วยช่วยเขารอดลงมา
ครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของอาสาสมัครที่ป่อเต็กตึงจุดนนทรีย์ของพื้นที่จังหวัดนนทบุรีครับทั้งสี่คนรวมทั้งยังมีเพื่อนอีกกี่คนที่เป็นกลุ่มของเราอีกกี่คนครับ
ประมาณเกือบสามสิบนะ
สามสิบคนเป็นที่เรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่เราอาสาสมัครเหล่านี้ที่ทำงานเสียสละใช้เวลาว่างให้เกิดสังคมเราต้องขอบคุณไปยังมูลที่ป่อเต็กตึงในนามของอาสาสมัครเหล่านี้ที่มีส่วนช่วยให้คนไทยหรือชาวต่างชาติก็ได้ที่มาอาศัยในพื้นที่ประเทศไทยเมื่อเขาประสบเหตุได้รับการช่วยเหลือเยียวยาเป็นอย่างทันท่วงทีเขาก็รอดเราดีใจอย่างยิ่งครับที่สังคมนี้มีคนดีๆอย่างกลุ่มของจุดนนทรีนี้ทั้งหมดสี่คนและรวมเพื่อนอีกประมาณสามสิบคนครับที่ทำปิดท้ายนิดนึงก่อนที่จะจากวันนี้ไปเป็นไงในส่วนของงานนี้เออจะพูดเปิดในใจยังไงนะครับลองใครเป็นตัวแทนสักคนในนามของจุดนนทรีครับอ้าวคุณปัชชิม
คือในนามของกู้ภัยนะครับที่พวกเราเป็นกู้ภัยกันทุกคนนะฮะ
ครับ ครับครับ
ไม่ว่าแต่ว่าจุดนนทรีย์หรือว่าจุดไหน
ครับ
ภารกิจที่เราออกปฏิบัติหน้าที่แต่ละวันอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
ครับ ครับ
นะครับถ้าในเวลาที่เขาลำบากที่สุดนะฮะคนที่จะพึ่งได้ก็คือกู้ภัย
ครับ
ที่จะไปถึงที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุด
ครับ
แล้วเราก็ต้องการไปถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดเพราะว่าเราต้องการช่วยชีวิตคน
ครับ
หนึ่งชีวิตของเขาหากช่วยเขารอดมาได้
ครับ อืม
ครอบครัวเขาคนที่อยู่เบื้องหลังเขาอีกหลายคนที่ยังรอความหวังจากเขาอยู่ก็มี
ครับ ครับ ครับครับนั่นคือกู้ภัยป่อเต็กตึงในนามของจุดนนทรีย์ท่านผู้ชมครับนี่คือความดีใจจริงๆและผมต่อยอดนิดหนึ่งครับว่าครั้งใดก็ตามที่ท่านได้ยินเสียงไซเรนขอเปิดทางท่านอย่าคิดว่าเขากำลังแสดงความกลางหรือความใหญ่โตบนถนนแต่เป้าหมายของเขาคือชีวิตอยู่ข้างหน้าที่รอหน่วยกู้ภัยรออุปกรณ์รอเครื่องหายใจที่จะไปถึงที่เกิดเหตุเร็วที่สุดนั่นคือส่วนหนึ่งและชีวิตของเขาครับหากท่านหลบหลีกได้ท่านชิดซ้ายหรือท่านพยายามจะบอกให้เขาแซงซ้ายแซงขวาท่านต้องต้องทันทีครับนั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกกล่าวท่านด้วยใจจริงครับเราต้องขอบคุณมูลที่ป่อเต็กตึงในนามของจุดนนทรีย์เป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการหากมีเคสหน้าโอกาสหน้าเรายินดีนะครับต้องขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับและท่านผู้ชมครับเราไปพบกันในช่วงต่อไปครับไปดูสว่างเมตตาในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานั้นเขามีประสิทธิภาพในการช่วยผู้ประสบภัยผู้บาดเจ็บอย่างไรขนาดไหนเราไปพบกันในช่วงหน้าครับท่านผู้ชม